ครับรูปนี้ครับต่างกันชัดเจนแล้วครับเนี่ยนะครับ ดูนะครับ ฝามือท่านผู้ชมคือม้าฮ้อซ้ายมือท่านผู้ชมคือปลาไหลใหญ่นะครับ <laughs> ซ้ายมือท่านผู้ชมก็คือม้าฮ้อ ฝามือท่านผู้ชมก็คือปลาไหลใหญ่ สีเหมือนกันเลยครับ สีเหมือนกันเลย ข้อนี้นะครับ ตากแดดสำเป็นแว่นๆตากแดดนะครับ ตากแดดแล้วก็มาตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ ผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกรลูกเล็กๆๆนะครับ ให้ไก่กินนะครับ ให้ไก่ชนกินนะครับ ก็จะตีเก่งตีทนไม่เหนื่อยนะครับสำหรับว่านม้าฮ้อนะ <laughs> เคล็ดลับของการของคนเลี้ยงไก่นะครับเคล็ดลับของคนเลี้ยงไก่คือว่านม้าฮ้อเนี่ยนะครับ อ่ะครับ ลักษณะของปลาไหลใหญ่ก็ กาบใบนะครับท่านผู้ชมเห็นกับนี่นะครับลุงยาจะให้เห็นกาบใบตั้งแต่โคนขึ้นมาจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ มาถึงบริเวณนี้นะครับโคนใบ ส่วนใบนั้นก็จะเขียว เขียวนะครับ ทั้งหน้าใบและหลังใบไม่มีขนอ่อนนะครับ สังเกตลักษณะใบจะแหลมเหมือนหอกดาบนะครับนี่นะครับ ลักษณะใบของม้าฮ้อ นะครับ ส่วนปลาไหลใหญ่ใบจะ ไม่แหลมเหมือนม้าฮ้อนะครับนี่นะครับ ลุงยาจะให้ชมนะครับระหว่างซ้ายปลาไหลใหญ่แล้วก็ฝาม้าฮ้อนะครับเนี่ยนะครับสองใบ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนกาบใบก็จะ กาบใบโคนขึ้นมาจะเขียวนะครับสำหรับปลาไหลใหญ่นะครับ ใต้ใบจะ สากๆนะครับ ไม่มีขนอ่อนเนาะ นะครับ ก็ ชมลักษณะปลาไหลใหญ่กับม้าฮ้อนะครับนี่นะครับ แตกต่างกันมากเลยนะครับ ก็ นี่คือดงปลาไหลใหญ่นะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่คือดงม้าฮ้อนะครับ อย่าพูดผิดนะครับ นี่คือดงม้าฮ้อ กับใบจะมีสีน้ำตาลอ่อนนะครับเดี๋ยวไปดูดงปลาไหลใหญ่กันนะครับ ครับ แถวนี้เป็นปลาไหลใหญ่นะครับปลาไหลใหญ่เดี๋ยวดูลักษณะ กาบใบนะครับ กาบใบปลาไหลใหญ่จะสีเขียวสีเขียวขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับกาบใบ ใต้ใบสากๆนะครับ ไม่มีขนนะครับ ใต้ใบแล้วก็หน้าใบจะสากนะครับ หน้าใบจะ ไม่แหลมเหมือนปลาไหลเหมือนม้าฮ้อนะครับม้าฮ้อหน้าใบจะแหลมนะครับ อันนี้หน้าใบจะฟางหน้าใบฟางนะครับ นี่นะครับ สำหรับปลาไหลใหญ่นะครับ ทรงต้นแล้วก็ ทรงใบจะ แตกต่างกับม้าฮ้อเลยนะครับเดี๋ยวไปชมม้าฮ้ออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ม้าฮ้อนะครับ ใบเขาเหมือนหอกดาบเลยนะครับ ใบจะ ยาวๆแล้วก็ปลายใบจะแหลมๆนะครับ แล้วก็ กาบใบก็คือโคนร่องโคนขึ้นมาจะออกสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ โคนจะเป็นสีน้ำตาลขึ้นมานะครับ สำหรับ ม้าฮ้อ และ ปลาไหลใหญ่นะครับ อันนี้ปลาไหลใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้ ม้าฮ้อนะครับนี่นะครับ เปรียบเทียบนะครับ ที่ลุงยาจับคือม้าฮ้อนะครับ ส่วน ที่ลุงยาชี้นี่คือปลาไหลใหญ่นะครับ ลักษณะใบจะ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ครับ วันนี้จะพามาชมว่าน สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาจะพามาชมใบว่านม้าฮ้อ กับว่านปลาไหลใหญ่นะครับ ซึ่ง ลักษณะ เราจะเห็นว่าลักษณะหัวเขาที่มียางจะคล้ายๆกันนะครับเวลาเราไปซื้อเป็นหัวก็จะ ไม่รู้แล้วว่าอันไหนม้าฮ้ออันไหนปลาไหลใหญ่นะครับ ก็ คราวที่ลุงยาทำคลิปคราวก่อนเป็นลักษณะหัวใบยังไม่ชัดเจนวันนี้ลุงยาจะพามาชมใบของม้าฮ้อและปลาไหลใหญ่ ชัดๆนะครับ ไปดูกันนะครับ แล้ว ดูเจ้าก้าวก่อนดูเจ้าก้าวก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ <laughs> ตรงนี้เป็นว่านม้าฮ้อนะครับว่านม้าฮ้อ ส่วน ต้นนี้เป็นปลาไหลใหญ่ม้าฮ้อปลาไหลใหญ่นะครับ เนื่องจากว่า ลุงยา เดี๋ยวลุงยาจะย้อนให้ชมคลิปก่อนนะครับ ไปชมกันนะครับ นี่นะครับคลิปก่อนที่ลุงยาลงคลิปไปนะครับในกระถางนี้ลุงยาซื้อมาทางพัสดุนะครับ ส่วนหัวนี่ลุงยาไปซื้อที่บ้านคุณลุงเลยนะครับ ก็จะหักให้ชมนะครับ ยางและเนื้อของว่านม้าฮ้อจะมีสีขาวขาวเหลืองนะครับ ขาวเหลือง รสชาติของว่านม้าฮ้อจะขมเผ็ดนะครับ ขมมากขมเผ็ดๆนะครับ ส่วนปลาไหลใหญ่ยางอันต้นนี้นะครับ <laughs> เป็นปลาไหลใหญ่นะครับ ไม่ใช่ม้าฮ้อ ปลาไหลใหญ่ยางเขาก็จะสีขาวขาวไม่เหลืองนะครับ ขาวขุ่นๆ ครับ <laughs> คลิปก่อนที่ลุงยาสั่งม้าฮ้อก็สั่งอยู่2เจ้านะครับ <laughs> เจ้าที่เป็นหัวลุงยาไปซื้อคุณลุงด้วยตนเองนะครับ ส่วนเจ้าที่มาเป็นต้นเป็นกระถางในคลิปนะครับ คลิปก่อน มาเป็นต้นนะครับ มาเป็นต้นแล้วก็ ลุงยาก็ไม่ได้หักหัวดูเนาะ <laughs> ปรากฏว่าเป็นปลาไหลใหญ่นะครับ สั่งม้าฮ้อเขา ก็ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ ลักษณะว่านแล้วก็ความชัดเจนของผู้ขาย เราสั่งม้าฮ้อเราก็จะได้ปลาไหลใหญ่มานะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับในคลิป เป็นปลาไหลใหญ่นะครับต้นนี้นะครับนะครับ นะครับ ใบของเขาจะไม่เขียวนะครับ ใบแล้วก็หน้าใบจะใหญ่นะครับ ไม่ใช่หลังไม่ใช่หน้าใบตรงหน้าใบนี้นะครับหน้าใบรวมทั้งใบเลยนะครับ ใบจะใหญ่ นะครับ ส่วนใกล้ๆนี่เป็นม้าฮ้อนะครับม้าฮ้อใบจะยาวนะครับ ใบจะยาว สังเกตสองต้นเลยนะครับที่จะถือ นี่นะครับฝามือท่านผู้ชมเป็นม้าฮ้อนะครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมเป็นปลาไหลใหญ่ปลาไหลใหญ่นะครับ ดูจะชัดนะครับแถวนี้ก็ นี่นะครับ ปลาไหลใหญ่นะครับ <laughs> ก็ นี่นะครับ นี่ม้าฮ้อนะครับม้าฮ้อ ซ้ายมือท่านผู้ชมม้าฮ้อฝามือท่านผู้ชมคือปลาไหลใหญ่นะครับ <laughs> ลุงยาสั่งม้าฮ้อมาแต่ปรากฏว่าผู้ขายส่งปลาไหลใหญ่มาทางพัสดุนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โชคดีนะครับที่ลุงยารู้จักคุณลุงแล้วก็ไปซื้อที่บ้านคุณลุงด้วยตนเองนะครับ ก็เลยได้ม้าฮ้อแท้ๆมาเลยนะครับนี่นะครับ ม้าฮ้อใบเขาจะเขียวเขียวดูใบใหญ่ใบนี้นะครับ ดูใบใหญ่ใบนี้ นี่นะครับ ลักษณะใบเขาจะเขียวๆนะครับ เขียวๆนะครับ แล้วก็ใบจะยาวเหมือนรูปหอกดาบเลยนะครับเนี่ยครับใบจะยาวสำหรับม้าฮ้อ นะครับ ใต้ใบไม่มีขนอ่อนนะครับ ใต้ใบจะสากนะครับเนี่ยนะครับ หลังใบแล้วก็ใต้ใบจะ หน้าใบแล้วก็ใต้ใบจะเขียว รูปใบจะเหมือนหอกนะครับแหลมๆนะครับ ส่วน นี่นะครับม้าฮ้อรูปใบจะ ไม่แหลมไม่แหลมยาวมากนักนะครับ จะ รูปนี้นะครับ รูปนี้ครับต่างกันชัดเจนแล้วครับเนี่ยนะครับดูนะครับ ฝามือท่านผู้ชมคือม้าฮ้อซ้ายมือท่านผู้ชมคือปลาไหลใหญ่นะครับ <laughs> ส่วนลักษณะกาบใบดูลักษณะกาบใบชัดๆนะครับ นี่นะครับ ลักษณะกาบใบจะออกสีน้ำตาลขึ้นมานะครับกับใบของม้าฮ้อนะครับนี่นะครับ ลักษณะกาบใบจะเป็นสี น้ำตาลจะโคนขึ้นมานะครับ สีออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ส่วนปลาไหลใหญ่จะเขียวทั้งต้นเลยนะครับกาบใบ <laughs> ดูกาบใบแน่นอนฝ่านะครับ ดูกาบใบแน่นอนฝ่านะครับนะเดี๋ยวลุงยาจะ ส่องให้ดูกาบใบของ นี่นะครับ กาบใบตั้งแต่ต้นขึ้นมาของ ปลาไหลใหญ่นะครับ เขียวเขียวทั้งต้นเลยนะครับ เขียวทั้งต้นเลย ส่วนกาบใบของม้าฮ้อ จะออกสีน้ำตาลเรื่อยๆนะครับ น้ำตาลอ่อนนะครับขึ้นมาเนี่ยนะครับ คือ กาบใบของ ม้าฮ้อนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลุงยาอธิบาย เดี๋ยวไปชมมาดงปลาไหลใหญ่ที่อยู่ทางโน้นอีกดงหนึ่งนะครับ อันนี้ตรงนี้มีต้นเดียวนะเขาหลงขึ้นมา <laughs> หลงมากับม้าฮ้อแต่ลุงยาจะไม่ขุดนะครับเอาไว้อย่างนี้นะครับ จะได้เปรียบเทียบ <laughs> ทรงเขาแล้วก็ ตำหนิผู้ขายนิดนึงนะครับว่า ในการขายควรจะ ขายของที่แท้ๆมานะครับ ซื้อมาห่อจะได้ปลาไหลใหญ่มาเนาะ สำหรับ สมุนไพรม้าฮ้อนั้นเดี๋ยวลุงยาจะบอก คร่าวๆนะครับ ก็ ชาวเขาจะนิยม นำหัวมาทานนะครับ เป็นยาบำรุงกำลัง ไม่เหนื่อยนะครับ ชาวเขาท่านจะเดินระยะทางเป็นวันๆ2 วันนะครับกว่าจะลงมาในตัวเมืองเนาะ ท่านก็จะ หั่นหัวว่านม้าฮ้อนี่นะครับ แล้วก็ทาหัวเข่าเรื่อยเรื่อยลงมาจนถึงปลายเท้านะครับ ทาหัวเข่า หั่นแล้วก็ฝนกับเหล้าขาวนะครับลงกับเหล้าขาวแล้วก็ทาหัวเข่าลงมานะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งท่านก็จะทานหัวสดๆเลยนะครับ หรือหั่นเป็นแว่นๆนะครับ ตากแดดแล้วก็มาชงเป็นแบบน้ำชานะครับ ก็จะชงทานแบบน้ำชาเลยนะครับ ก็จะ เป็นยาอายุวัฒนะคลายเส้นเอ็นต่างๆ ตามร่างกายนะครับ ไม่ให้เหนื่อยนะครับ ก็จะเป็นการทำงานหนักได้อย่างสุดยอดเลยนะครับสำหรับว่านม้าฮ้อ อีกอันหนึ่ง ทางภาคเหนือนะครับ ก็จะใช้ ว่านม้าฮ้อนี่นะครับ ตากแดดสันเป็นแว่นๆตากแดดนะครับ ตากแดดแล้วก็มาตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ ผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนลูกเล็กๆๆนะครับ ให้ไก่กินนะครับ ให้ไก่ชนกินนะครับ ก็จะตีเก่งตีทนไม่เหนื่อยนะครับสำหรับว่านม้าฮ้อนะ <laughs> เคล็ดลับของการของคนเลี้ยงไก่นะครับเคล็ดลับของคนเลี้ยงไก่คือว่านม้าฮ้อเนี่ยนะครับ อย่างที่ลุงยาบอกนะครับหั่นเป็นแว่นๆตากแดดแล้วก็ตำให้ละเอียดแล้วก็มาผสมกับ อาหารไก่ก็ได้นะครับผสมน้อยๆนะครับ <laughs> อย่าผสมเยอะ <laughs> ผสมน้อยๆแล้วก็ให้ไก่ทานนะครับ จะถือว่าไก่ชนเวลาตีแล้วไม่เหนื่อยนะครับ ตีทนตีนานสุดยอดเลยนะครับสำหรับว่านม้าฮ้อเนาะ นอกจากใช้กับคนแล้วก็ใช้กับไก่ชนได้อีกนะครับสำหรับว่านม้าฮ้อ เดี๋ยวไปดูว่านปลาไหลใหญ่ดงว่านปลาไหลใหญ่ทางนู้นชัดๆนะครับ ไปครับ อันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นดงว่านปลาไหลใหญ่นะครับว่านปลาไหลใหญ่ ก็มีบางท่านบอกว่าปลาไหลใหญ่ก็จะมีขนลุงยาก็ลองสัมผัสดูนะครับ สากนะครับ หลังใบไม่มีขนนะครับ บางตำราท่านว่ามีขนใต้ใบ ไม่มีขนนะครับ ใต้ใบจะสากนะครับ แล้วก็ตั้งแต่โคนขึ้นมา เขียวทั้งต้นเลยครับ <laughs> ลักษณะต้นจะแตกต่างกับม้าฮ้อเลยนะครับ ตั้งแต่โคนขึ้นมาจะเขียว เขียวทั้งต้นเลยนะครับ ไม่มีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ทรงใบจะ แบนแบนแล้วก็กลมฝ่าม้าฮ้อนะครับม้าฮ้อใบจะเป็นหอกเป็นดาบนะครับ ยาวขึ้นมาเนาะ สำหรับปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่ในด้านอิทธิฤทธิ์นั้นก็เป็นว่านที่ทานเพื่อแก้คุณไสยนะครับ เราถูกคุณไสย มาหรือว่าคุณไสยตกค้างในร่างกายก็ ทานว่านปลาไหลใหญ่นะครับทานได้นะครับทานได้ ก็จะแก้คุณไถแล้วก็ ไปทานเห็ดเมาหรือว่านเมามานะครับปลาไหลใหญ่ก็มาตำ ผสมกับน้ำซาวข้าวแล้วก็ทานนะครับก็จะแก้อาการเวียนหัวเมา เมาจากเห็ดสมุนไพรต่างๆนะครับ หรือเราแพ้สมุนไพรบางท่านก็แพ้นะครับ ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านจะแพ้สมุนไพร บางตัวนะครับ ทานเข้าไปแล้วแพ้นะครับ ก็ปลาไหลใหญ่เนี่ยครับ มาตำผสมกับน้ำซาวข้าว ในด้านฤทธิ์ก็ป้องกันคูณใสมนต์ดำต่างๆนะครับ ท่านนิยมปลูก ทุกบ้านเลยนะครับ ป้องกันคุณไสยได้อย่างดีนะครับสำหรับว่านปลาไหลใหญ่เนาะครับ ความแตกต่างสำหรับใบปลาไหลใหญ่กับม้าฮ้อก็ชัดเจนนะครับ ไม่เหมือนใบไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> กับใบของว่านม้าฮ้อจะสีน้ำตาลอ่อนๆขึ้นมานะครับ ส่วนปลาไหลใหญ่เขียวทั้งต้นเลยไม่มีสีน้ำตาลปนนะครับ แล้วก็ ใบจะใหญ่ ไม่เป็นรูปหอกดาบเหมือนม้าฮ้อม้าฮ้อใบจะ แหลมเป็นรูปหอกเป็นรูปดาบนะครับ ส่วนหัวก็จะ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับสำหรับม้าฮ้อเมื่อเราหักหัวออกมาก็จะมียางนะครับม้าฮ้อ สีของ เนื้อจะขาว ขาวแล้วก็ ขุ่นไม่มากนะครับขุ่นอ่อนๆ แล้วก็ รสชาติจะ เผ็ดนะครับสำหรับว่านมะฮ่อรสชาติเผ็ดนะครับ ส่วนปลาไหลใหญ่เวลาเราหักออกมาก็มียางนะครับ หัวเขา แล้วก็สีเขาก็จะขาวขุ่นฝ่ามาห่อนะครับ สีขาวขุ่นฝ่า มาห่อแล้วก็เวลาชิมก็จืดๆนะครับ ไม่มีรสเผ็ดนะครับสำหรับปลาไหลใหญ่ <laughs> ก็ ความแตกต่างก็นี่นะครับสำหรับหัวแล้วก็ใบคลิปก่อนลุงยาก็มาชิมหัว แล้วก็รสชาติเข้าไปแล้วนะครับ คลิปนี้ลุงยาก็มาดู มาให้ชมต้น แล้วก็ใบนะครับ เพื่อจะได้เคลียร์นะครับ ระหว่างม้าฮ้อกับปลาไหลใหญ่แตกต่างเลยนะครับ ไม่เหมือนนะครับ <laughs> บางท่านก็เอาว่า เหมือนกันทุกอย่างไม่เหมือนเลยนะครับ วันนี้ลุงยามาให้ชมก็แตกต่างกันเลยนะครับ สำหรับใบก้านใบ กาบใบขึ้นมาแล้วก็หัว แล้วก็รสชาตินะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ นะครับ ปลาไหลใหญ่นะครับนี่นะครับ แถวนี้ปลาไหลใหญ่